เดินท่านี้อ่ะ ใช่เหรอ เดินยังไง เนี่ยนกยูงมันทำท่านี้อ่ะ
ลองมาดูสิ
ลองมาดูสิ นี่นโมอยู่ที่ไหนครับ
เขาอยู่ที่ นโมอยู่ที่
สวนนกยูง
โอเค
โอเค เข้าไปเลย
เฮ้ย
เข้าไปสิ
ทำไม
เสียงมันก้อง
เสียงมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
มันก้องไง เสียงมันก้อง
อ๋อ
สวนนกยูงสามพราน
โอ เค
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนบ้าง
ฟิวลงไปเลย โอ้ย มันไม่ลื่นเหรอ แกะทำไมเป็นสี น้ำตาลหมดเลยน้อง
ก็ไม่รู้
ไม่มีแกะสีขาวเลย แล้วก็ไม่มีแกะสีดำ
ให้ขี่ด้วย
แกะปลอมนี่ มันก็ให้ขี่สิ โอ้ยข้างบนนั้นเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟ บ้านนกหมดแล้ว ตรงมุมนู้น ตรงมุมนู้น
อ๋อตรงนี้แล้วล่ะไม่ทัน
โอ้โห มันมาแล้ว มาแล้ว นะโม นะโม จุ่มไปนี่ จุ่มไป
จับดีๆจับ
จุ่มไป จุ่มไป จับแน่นๆนะ โอ้โห ยิ่งกว่าปลาสวายอีก
โอ๊ย
<laughs>
อ้าวมันกินน้อง หมด
อุ้ย อุ้ย
โดนพ่นน้ำเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหกวางกินผักด้วยอ่ะ
เคี้ยวกรอบๆเลย
กรอบๆเลยอ่ะ
กินเก่งไหม
มันเก่งมาก
กินเก่งกว่านะโมไหม
มันเก่งก่อนนะ
กินผักด้วยอ่ะ
เหรอ นะโมสู้ไม่ได้เลยเหรอ
มันสู้ไม่ได้อ่ะ
สู้ไม่ได้เลยยอมรับแล้ว ว่ากินผักสู้กวางไม่ได้
พี่แก ได้ไหมอ่ะ
มันพูดไม่ได้ไม่ใช่นกขุนทอง นกยูง แต่ตอนนี้มันยังไม่ลำแพนมันยังไม่ทำหางให้มันเป็นสวยๆ
มันเหนื่อยอ่ะ
นะมันเดินยังไงนะ เดินท่านี้อ่ะ ใช่เหรอ
นี่
มันเดินยังไง
นี่เห็นไหมล่ะ
เดินยังไง
นี่ไง
นะโมทำให้ดูดิเดินยังไง นะนกยูงมันทำท่านี้อ่ะ มันจิกได้นะต้องระวัง ไม่จิกคอ <laughs>